สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบ่าวเล็กโดฮานะครับ อยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบChannel นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาหาตัวเลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ จากสูตร 100% นะครับที่ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ ยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ตามติดกันต่อกับสูตรนี้นะครับท่านผู้ชม แต่งวดนี้นะครับเราพลาดไปเพราะว่ามีการคลาดเคลื่อนของตัวเลข ซึ่งเกิดจากความไม่รอบคอบนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะทำการรัดกุมให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปทำการเปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมาว่างวดไหนมีลักษณะตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็จะมาทำการคูณนะครับ สำหรับตัวคูณนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะไม่ใช้ 2 แล้วก็เราจะไม่ใช้ 2.1 นะครับ เราจะไปทำการใช้ตัวเลขที่คูณแล้วได้คำตอบตรงกันกับหลาย ๆ งวดที่ผ่านมานะครับ ผมตั้งชื่อสูตรว่าสูตร 100% นะครับ แต่ถ้าว่าผลงานของเขานั้นอยู่ที่ประมาณ 80-90% นะครับ ต่อไปผมจะมาทำการเปรียบเทียบของงวดที่ผ่านมานะครับ ที่มีตัวเลขคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมาทำการเปรียบเทียบหาตัวคูณ หาตัวเลขที่ใกล้เคียงกันให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบช้าๆแบบละเอียดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมเราจะย้อนกลับมางวดนี้ก่อนนะครับงวดนี้นะครับเราพลาดไปเพราะว่ามีตัวเลขคลาดเคลื่อนเพราะว่าความไม่รอบคอบนะครับ ตัวเลขนั้นเคลื่อนขึ้นไปเป็นเลข 2.2 นะครับ อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมตำแหน่งที่เราจะนำออกมาเสี่ยงโชคนั้นคือตำแหน่งที่ผมได้วงกลมสีเขียวเอาไว้นะครับ แต่ถ้าว่าตัวเลขนั้นพลาดไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผลคำตอบนั้นไปอยู่ที่การคูณ 2.2 นะครับ ซึ่งคำตอบการคูณ 2.2 นะครับก็จะได้เท่ากับ 27 นะครับ ซึ่งคำตอบก็จะไปตรงกับเลข 2 ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมผมจะมาทำการเปรียบเทียบแล้วก็หาตัวคูณนะครับ เพื่อจะหาคำตอบของงวดนี้นะครับ และในภาพนี้นะครับท่านผู้ชมก็มี 2 งวดนะครับที่มีตัวเลขคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 59 นะครับแล้วก็งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 59 นะครับ ความใกล้เคียงของตัวเลขนั่นก็คือหลัก 200,000 นะครับซึ่งเป็น 272,932 นะครับซึ่งมีความใกล้เคียงกับงวดปัจจุบันนะครับงวดปัจจุบันนั่นก็คือ 264,872 นะครับ ซึ่งนำมาลบกันนะครับท่านผู้ชมก็จะห่างอยู่แค่ 8,060 หน่วยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็น่าจะเพียงพอนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนี้นะครับผมคิดว่าตัวเลขที่ใกล้เคียงนั้นเพื่อจะนำมาหาตัวคูณนะครับผมพยายามเปรียบเทียบตัวเลขการคูณหลายๆตัวแล้วครับและผมก็ได้คำตอบตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดนี่คือตัวนี้นะครับ และนั่นก็คือตัวเลข 2.122 นะครับ โอเคนะครับไปดูนะครับเราจะนำผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 59 นะครับไปคูณกับ 2.12 นะครับตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้นะครับนั่นคือตำแหน่งที่ผมจะเอาออกมาเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะได้เลขดังนี้นะครับนั่นก็คือเลข 5704 นะครับซึ่งเลข 04 ก็จะไปตรงกับเลขท้าย 2 ตัวของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 59 นะครับ ต่อไปเราจะไปดูความใกล้เคียงของตัวอย่างที่2นะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่16มีนาคม60นะครับตัวเลขที่ออกนั่นก็คือ273863นะครับซึ่งมีความใกล้เคียงกับงวดปัจจุบันนะครับ มาเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือนำ273863นั้นมาคูณกับ 2.122 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่ผมได้วงสีแดงเอาไว้นั่นคือตัวเลขที่จะนำออกมาเสี่ยงโชคนะครับตัวเลขนั่นก็คือเลข85แล้วก็86นะครับซึ่งเลข85ก็จะไปตรงกับเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ของงวดประจำวันที่1เมษายน60นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือการหาตัวคูณตัวเลขของผมนะครับซึ่งมีการเปรียบเทียบของงวดที่ใกล้เคียงของ2งวดที่ผ่านมานะครับต่อไปเราจะไปดูงวดปัจจุบันนะครับเพื่อหาตัวเลขออกมาให้ท่านผู้ชมนั้นไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ และนี่นะครับเราก็นำผลสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดนี้นะครับมาคูณกับ 2.122 นะครับตัวเลขก็จะได้ดังนี้นะครับ ตรงที่ผมได้วงสีแดงเอาไว้นะครับ2วงนั้นก็คือตัวเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือเลข56แล้วก็84นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้ตัวเลข2ตัวนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนำไปเป็นทางเลือกนะครับ แนวทางคลิปนี้นะครับเลข2ตัวนั่นก็คือเลข56กับ84นะครับซึ่งเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2566นะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณกับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ